สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัด หนึ่งจุดห้า ของวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป ห้า กันนะคะ โดยเขาบอกว่าให้แสดงวิธีหาผลบวกและตอบให้อยู่ในรูปอย่างง่าย ดังนั้นขั้นที่หนึ่งเนี่ยเราต้องไปดูก่อนว่าส่วนมันเท่ากันหรือยัง ถ้าส่วนยังไม่เท่าต้องทำส่วนให้เท่ากัน แต่ถ้าส่วนทำแต่ถ้าส่วนเท่ากันแล้วเราสามารถบวกกันได้เลย โอเคไหมคะ ดังนั้นมาดูข้อที่หนึ่ง เจ็ดส่วนแปดบวกห้าส่วนสิบสอง เจ็ดส่วนแปดกับห้าส่วนสิบสอง แปดกับสิบสองยังไม่เท่ากัน ดังนั้นให้เด็กๆเนี่ยไปหาคอรนอระหว่างแปดกับสิบสองว่ามันคือตัวเลขอะไรที่มันลงตัวเท่าๆกัน เอาแม่สี่หาร สี่ สองเป็นแปด สี่ สาม สิบสอง คอรนอจับคูณทั้งหมดได้เท่ากับ สี่คูณสองเป็นแปด แปดคูณสามเป็นยี่สิบสี่นั่นเอง เมื่อคอรนอเท่ากับยี่สิบสี่ดังนั้นแปดต้องทำให้เป็นยี่สิบสี่ สิบสองต้องทำให้เป็นยี่สิบสี่โดยการอ่าตั้งไว้ก่อน เจ็ดส่วนแปด บวกกับห้าส่วนสิบสอง แปด ต้องคูณอะไรได้ยี่สิบสี่ คูณสาม ดังนั้นต้องคูณสามทั้งเศษและส่วน ส่วนสิบสองคูณอะไรได้ยี่สิบสี่ คูณสอง ดังนั้นห้าก็เลยต้องคูณสองด้วย คูณกันแล้วได้เท่าไหร่คะ เจ็ดคูณสามเป็นยี่สิบเอ็ด แปดคูณสามเป็นยี่สิบสี่ ห้าคูณสองเป็นสิบ สิบสองคูณสองเป็นยี่สิบสี่นี่ไง ส่วนเท่ากันแล้ว เมื่อส่วนเท่ากันแล้ว เราสามารถจับเศษมาบวกกันได้เป็นสามสิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่ เมื่อเป็นสามสิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่ จะเห็นว่ามันคือ เศษ เกินนั่นเอง ถ้าเป็นเศษเกินเราต้องทำให้เป็นจำนวนคละโดยการไปตั้งหาร เอาสามสิบเอ็ดไว้ข้างใน เอายี่สิบสี่ไว้ข้างนอก ยี่สิบสี่คูณหนึ่งเป็นยี่สิบสี่ ลบกันเหลือเจ็ด ดังนั้น เศษสามสิบเอ็ดส่วนยี่สิบสี่เขียนเป็นจำนวนคละได้คือจำนวนเต็มหนึ่งเศษเจ็ดส่วนยี่สิบสี่นั่นเอง โอเคไหมคะ ง่ายมากๆเลย ดังนั้นลองมาดูข้อที่สอง หกส่วนเก้าบวกกับเศษห้าส่วนสี่ หกส่วนเก้าบวกเศษห้าส่วนสี่ อ่า เก้ากับสี่ยังไม่เท่ากัน ไปหาคอรนอ จะเห็นว่าเก้ากับสี่เนี่ยไม่มีตัวหารร่วมเลย ดังนั้นคอรนอคือการเอาเก้าไปคูณกับสี่ ได้เท่ากับสามสิบหก ต้องทำเก้าให้เป็นสามสิบหกและต้องทำสี่ให้เป็นสามสิบหก ดังนั้นเขียน เศษส่วนรอไว้ก่อน หกส่วนเก้า เว้นสักนิดนึง บวกห้าส่วนสี่ เก้าต้องคูณหกได้ห้าสิบสี่เหมือนคูณอ้าวเก้าคูณสี่ได้สามสิบหกเหมือนคูณสลับใช่ไหมคะดังนั้นหกก็เลยต้องคูณสี่ด้วยเป็นการคูณทั้งเศษและส่วนและสี่ต้องคูณอะไรได้สามสิบหกคูณเก้าดังนั้นห้าก็เลยต้องคูณเก้าด้วยคูณกันได้ทั้งหมดได้เท่ากับหกคูณสี่เป็นยี่สิบสี่ เก้าคูณสี่เป็นสามสิบหก ห้าคูณเก้าเป็นสี่สิบห้าและสี่คูณเก้าเป็นสามสิบหกได้ส่วนเท่ากันแล้วจับคูณกันได้เลยค่ะยี่สิบสี่บวกสี่จับบวกกันยี่สิบสี่ส่วนสี่สิบห้าได้เท่ากับหกสิบเก้าส่วนสามสิบหกเป็นเศษเกินอีกแล้วไปตั้งหารหกสิบเก้าหารด้วยสามสิบหก สามสิบหกคูณหนึ่งเป็นสามสิบหกลบกันเหลือสามสิบสามดังนั้นคำตอบคือจำนวนเต็มหนึ่งเศษสามสิบสามส่วนสามสิบหกจะเห็นว่าสามสิบสามส่วนสามสิบหกตัดทอนกันได้อีกใช่ไหมคะดังนั้นเด็กๆเอาแม่สามตัดทอนเหลือสิบเอ็ดแม่สามตัดทอนเหลือสิบสองดังนั้นเศษจำนวนเต็มหนึ่งเศษสามสิบสามส่วนสามสิบหกมีค่าเท่ากับจำนวนเต็มหนึ่งเศษสิบเอ็ดส่วนสิบสองนั่นเองต่อไปข้อที่สามเศษสิบสองส่วนสิบห้าบวกกับเศษเก้าส่วนยี่สิบเด็กๆส่วนยังไม่เท่ากันหาคอรนอนึกไว้เลยถ้าส่วนไม่เท่ากันเนี่ยเราต้องหาคอรนอเอาแม่ห้าหารห้าคูณสามเป็นสิบห้า ห้าคูณสี่เป็นยี่สิบคอรนอจับคูณทั้งหมดได้เท่ากับห้าคูณสามสิบห้า สิบห้าคูณสี่เป็นหกสิบนั่นเองดังนั้นต้องทำให้สิบห้าเนี่ยเป็นหกสิบและทำให้ยี่สิบกลายเป็นหกสิบเศษสิบสองส่วนสิบห้า สิบห้าต้องคูณอะไรเนาะถึงได้หกสิบคูณสี่ดังนั้นต้องคูณสี่ทั้งเศษและส่วนต่อไปเก้าส่วนยี่สิบ ยี่สิบต้องคูณสามเพื่อเป็นหกสิบดังนั้นเก้าก็เลยต้องคูณสามด้วยสิบสองคูณสี่เป็นสี่สิบแปด สิบห้าคูณสี่เป็นหกสิบ บวกกับเก้าคูณสามเป็นยี่สิบเจ็ดและยี่สิบคูณสามเป็นหกสิบส่วนเท่ากันแล้วสามารถจับเศษบวกกันได้เลยสี่สิบแปดบวกยี่สิบเจ็ดได้เท่ากับเจ็ดสิบห้าคำตอบคือเศษเจ็ดสิบห้าส่วนหกสิบแต่ยังไม่อยู่ในรูปอย่างง่ายเพราะมันเป็นเศษเกินให้เด็กๆไปตั้งหาร ตั้งหารว่าเหลือเศษอะไร หกสิบ คูณหนึ่งเป็นหกสิบ ลบกันเหลือสิบห้า ดังนั้นข้อนี้ตอบจำนวนเต็มหนึ่งเศษสิบห้าส่วนหกสิบ ซึ่งเศษสิบห้าส่วนหกสิบตัดทอนได้อีก สิบห้าคูณหนึ่งเป็นสิบห้า สิบห้าคูณสี่เป็นหกสิบ ดังนั้นจำนวนเต็มหนึ่งเศษสิบห้าส่วนหกสิบมีค่าเท่ากับจำนวนเต็มหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่นั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูข้อที่สี่ แปดส่วนยี่สิบห้าบวกกับสี่ส่วนสิบ ยี่สิบห้ากับสิบ ตามเดิมเลย เราต้องหาคอรนอก่อน เอาแม่ห้าหาร ห้าคูณห้าเป็นยี่สิบห้า ห้าคูณสองเป็นสิบหารต่อไม่ได้แล้วจับคูณทั้งหมด ห้าคูณห้าเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคูณสองเป็น ห้าสิบ ดังนั้นเราต้องทำให้ยี่สิบห้าและทำให้สิบกลายเป็นห้าสิบ โดยการคูณ ยี่สิบห้าต้องคูณสอง คูณทั้งเศษและส่วน และ สี่ส่วนสิบ สิบต้องคูณห้า ดังนั้นสี่ก็เลยต้องคูณห้าด้วยนะคะ ต่อไป แปดคูณสองเป็นสิบหก ยี่สิบห้าคูณสองเป็นห้าสิบ สี่คูณห้าเป็นยี่สิบ ห้าคูณสิบเป็นห้าสิบ บวกกันได้เท่าไหร่คะข้างบน สามสิบหกส่วนห้าสิบ อ่า ข้อนี้ไม่ได้เป็นเศษเกิน แต่เด็กๆอย่าลืมว่ามันยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ดูยังไงว่ายังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ มันยังเป็นเลขคู่ แสดงว่าแม่สองหารลง ดังนั้นเอาแม่สองตัดทอน สองคูณหนึ่งเป็นสิบสอง สองคูณหนึ่งเป็นสอง สองคูณแปดเป็นสิบหก สองคูณยี่สิบห้าเป็นห้าสิบ ดังนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือ สิบแปดส่วนยี่สิบห้านั่นเองค่ะ ง่ายๆ